เมื่อความสัมพันธ์ค่ะ แตกแยกในสิ่งที่เราไม่คาดฝัน เราไม่คาดคิดอย่างเช่นเนาะคนเราส่วนใหญ่หรือคนส่วนมากค่ะ จะทะเลาะกันเรื่องอะไรคะหนึ่งคือเรื่องเงินเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ เพราะอะไรคะถ้าไม่มีเงิน ก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีเงินก็ซื้ออะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีเงินก็ไปไหนไม่ได้ อย่างน้อยค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เงินเป็นองค์ประกอบ แต่เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เงินสามารถซื้อได้นะคะ ทุกเกือบทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ สิ่งสำคัญแล้วไงยาดาถึงบอกว่าเราต้องสร้างความสัมพันธ์หนึ่งคือเรื่องอะไรคะ เรื่องการเงินของเราเนาะ อย่างน้อยเราต้องคุยกัน เราต้องแบ่งประสบการณ์กัน เราต้องช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ชีวิตมันเดินไปต่อได้ในทุกๆวัน นี่แหละค่ะ มันถึงจะไม่เกิดเหตุการณ์บางเหตุการณ์ อย่างเช่นทะเลาะกัน มีปากมีเสียงกัน อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ มันทำให้ชีวิตคู่ของเรานะคะ พังทลาย มันทำให้ชีวิตคู่ของเรานะคะ ไปต่อไม่ได้ จนต้องอันต้องแยกทางกันนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ